ผม
สวัสดีครับ
ป๊าป๊าจะทำเสียงเป็นโยกมาปัดชิปทำไม เฮ้ยเดี๋ยว ทีมที่ดีที่สุดเขาเล่น3คน เอามา ไม่สิเราอาจจะเป็นไอดอลของเขาก็ได้ เออใช่ไม่พี่ หมายความว่าไง
Please head toward Bathhouse of the Gods.
เอ๊ะ ทำไมหนูไม่เห็นตัวอ๋อ หนูค้าง
Agree to head towards the marked location.
ตรงนั้นใช่ไหมใช่
Number 2,
ของพี่มันโอ้เดี๋ยวอยู่
leave the team.
ฮะ
ไกลมาก เมื่อกี้พี่แหลกไง
รีบรีบหาย
Number 3, leave the team.
เราลงที่เดียวกันนะ
เออพี่รู้ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนพี่ลงรอบๆนะชัยรอบๆรอบๆแถวนั้นมันมีคนลงด้วยแต่ผมไม่เห็นนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ป๊าป๊าหนีแล้ว
หนูดันลงข้าง UFO
โอเคทุกชื่อหนูฮ่าฮ่าฮ่า แต่ยังไม่เปลี่ยนชื่อเลย เอาของก่อน
พิงซันชแนลวิฮี น้ำอัดลม เดี๋ยวนะมันเห็นอะไรของดีของดีนี่ โตติดปืน4เท่า แต่ ไม่มีปืนให้ใส่อะสิ
ปืนไฟพลัง
ได้ยินเสียงคนยิงปืนกันอะป๊าป๊า
ใช่
มาจากฝั่งป๊าป๊าด้วยอะ
เฮ้ยสองกำลังมาหา
ฝั่งหนูก็มีครับ สัมผัสได้ เพราะหนูอยู่ใกล้ UFO ตายคักๆเก็บของเสร็จเดี๋ยวหนูวิ่งไปหานะครับ ไม่ใช่ ชงมาใช่ไหม กำบังออกก่อน
มันมีคนขับรถอยู่
โอ้ย อ่ะปืนสัตว์ อะไรนะป๊าป๊าเหมือนได้ยินอะไรของดีๆเลยนะ อ๋อป๊าป๊าครั้งนั้นที่หนูแหลกใช่ไหม มันดันกดตัดไง โอเคครับมาต่อกันนะครับทุกคน ป๊าป๊าเดี๋ยวหนูช่วย นั่นยิงรัวได้เลย โอ้ยเกลียดตรงนี้จริงๆปืนรัวโอ้โห ด้านหลังเลย มันมากเลยครับทุกคน
ถอยมาก่อนทำไม
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวยานมันมาจอดนี่ป๊าป๊า
เฮ้ยเจอคนสองคน
แบบ พี่ก็เจอ
ได้กระเป๋าเขียว
อ๋อตาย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  ป๊าป๊าหนูตายแล้วแสดงว่าพวกเรากำลังจะตายครับ
เราไปหา
ใช่
อยู่ไหนเนี่ย
ตายที่เดียวกันดีกว่า
Please pick up my respawn coin. Thanks.
ตายที่เดียวกัน
เราตายกันหมดแล้ว
Please pick up my respawn
ถ้างั้นขอตัดไป
Thanks.
ไอตอนที่ น่าจะ ตอนที่เกิดใหม่ไม่ก็ตอนที่ จะได้เริ่มใหม่อีกรอบแล้วครับ
เราไม่ได้แน่เกมนี้ไม่นับมันไม่นับ
โอเคครับทุกคนคือเมื่อกี้เราตายกันจนเหลือแค่ป๊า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 เขารู้อยู่แล้วว่าป๊าป๊าเขาจะไม่รอดป๊าป๊าเลยตายแบบขอไม่ให้คนเห็นครับ ก็เลยใช้ระเบิดควันจากนั้นก็ฆ่าตัวตายครับ ไม่ใช่ออกจากเกมนะครับใช้ปืนยิงตัวเองตายเนี่ยแหละครับ
พร้อมเลย ready เลย
เฮ้ยกล่อง supply สีรุ้ง ป๊าป๊า
ไม่
เฮ้ย ตาเหยี่ยวสีฟ้า
อือหือ
เดี๋ยวนะหนูใส่ชุดเหยี่ยวนี่หว่า เฮ้ย หนูได้มาแล้วเซ็ตเหยี่ยวเอาหนู
สีลุ้งแต่ก็ได้กล่องสะพายสีลุ้ง
ไม่ได้เลย
อ๋อเซ็ตแชมป์ sniper
ตาไม่เห็นได้
ป๊าป๊าดูครับนี่ครับสภาพของหนู ถ้าจะได้ป๊าป๊า
อู้เท่ดีเกีย
พร้อม
พร้อม
ใครไม่พร้อมเตะ
พร้อมกันแล้วเหรอ
ใครไม่พร้อมเตะ
พร้อมกันแล้วเหรอ
หนูจะเตะ
อ้ายจะไปแล้ว เด็กผู้หญิงน่ารักได้ยังไง
เออจะว่าไปแต่งเป็นผู้หญิงหมดเลยไหมเนี่ย
ผู้หญิงน่ารักตาบ้องแบ้วอีกต่างหาก ผมแกะสีชมพู
เชื่อเหอะถ้าปลากลัวแล้วเจอกันหนูจะฟาดตายก่อนคนแรกเลย
เฮ้ยทำไมเราไม่ไป อาเขตอ่ะ
โอ้ย ป๊าป๊าดูของหนู
เฮ้ยน้ำอยู่ใกล้ๆ
ของหนูเป็นหมูป่า
ไปใครถึงน้ำก่อนกันคนนั้นชนะ ไปไม่วิ่ง ใครถึงน้ำก่อนคนนั้นชนะ
ถึงแล้ว
อะไรถึงแล้วเหรอ
หนูขี้เกียจขึ้นน้ำนะ
ป๊าป๊าดูสิถึงแล้ว
อะไรจะเร็วขนาดนั้น เขายังวิ่งอยู่เลย
บุยบุย ช้าที่สุดเลยป๊าป๊านะ
ป๊าป๊า ป๊าป๊าทำแบบนี้อะป๊าป๊าทำเอาขึ้นเอาลงมันจะไปเร็ว
มันไม่เร็วหรอกมันยังไม่ถึงน้ำไง
เฮ้ยเจ้าหงอย่าใช้เคล็ดลับพี่สิ
ไม่ อันนี้พูดจริง อันนี้คุณครูโบสอน
จะบ้าตายพี่ไม่เชื่อ
นี่ดูป้านี่มุด แล้วก็โผล่มาหายใจ มุดหัวใจ
เอาป๊าป๊าทางดูนะ ไม่ทันแล้วทำไมป๊าป๊าไปช้า
อ๋อป้าวิ่งไปไกลนี่เอง
จะบ้าตายทุกคน เน็ตทั้งแหลกทั้งตายอีก โอ้ชีวิตมันช่างลำเค็ญจริงๆ
ดูจากทีมแล้วเราคงไม่เจอเขาหรอก
ทำไม เราคงตายก่อนใช่ไหม
ใช่
โดด
ใช่อยากลงตรงที่มันมีเพชรเยอะๆอ่ะ
คริสตัลตรงนั้นน่ะเหรอ
อืม
อ่ะ
ลงเกาะเลยไหม
ลงนี่เลยตรงนั้นแหละนั่น
โอเค ฝากดูให้ด้วยนะมีใครหรือเปล่า
จะดูให้
ไม่มีใครมาแถวนี้เลย
แสดงว่าแถวนี้ไม่ฮิต แต่หมู่บ้านเยอะมากของคงได้เยอะมากอะ แต่ว่าถ้าเก็บเสร็จแล้วก็รีบวิ่งออกเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้เขต
Number 3, leave the team. Number 1, leave the team.
คนอยู่ด้านบนหนูดันเอาด้านล่างถ้างั้นสองหลังด้านล่างหนูขอนะ ผมมีกระเป๋าปืนอีก
ป๊าป๊า
เพียบพร้อมมากด้านล่างกระเป๋าเลเวล2
หนูได้ ป๊าป๊าหนูได้
เฮ้ยพี่ได้ปืนสกิ พี่ได้ปืน
เราเอาบอลกันดีกว่า
ป๊าป๊าหนูได้ปืนแบบนี้ด้วย
เจ๋ง
ใช่พี่ได้ปืนแพลตินัม
เฮ้ยเจอการ์ด
โหของเยอะมากเลยทุกคน
เราว่าไปหาพี่ผิงได้
ปืนใหญ่อนุภาพ
แต่
เพราะว่ามีการ์ดตัวละครฮีโร่
ทำไมเราพลาดทุกครั้งเลยนะป๊าป๊า ทั้งๆที่มันมีแต่ของดีๆอ่ะ หรือเป็นเพราะว่ามันอยู่ใกล้ โอเค
เราได้กระเป๋าเร็วเฮ้ยเหมือนมีคนมา ไม่ใช่สิมาแล้ว
อะไร เกมมักจะรังแกเราด้วยการให้มีคนมาดรอป เหมือนว่าจะ
ใครยิงฉัน
กระสุนนั่นนี่เหรอ
เอาปืนยิงรัวมา
โอ้ยมาช่วยแล้วอย่าเพิ่งตายนะ จริงๆเลยพวกนี้ มีคนมาหาเรื่องไม่ซ้ำ
ตรงนั้นน่ะเห็นยัง
ตรงพี่เหรอ
ไม่ ตอนนี้เธอกำลังเล็งเขาอยู่
มีคนป๊าป๊าคนเต็มเลย ฝากมองบนฟ้าด้วย
ไปไหนไปไหน
ป๊าป๊าได้กระเป๋าเลเวล2ยังอ่ะ
ยังไม่ได้กระเป๋าเลย
ภาพแผน ตรงนี้มีการ์ดตัวละครฮีโร่นะครับ
ป้าเอาเป็นปืนกลดีกว่า
เราก็มีตัวละครฮีโร่ เดี๋ยว mark ให้นะ mark สไตล์
Marks, Lord of Power Legend card.
ไปยังไปยัง
มีคนมาอีกแล้วจ้า
โหเรามีการ์ดกันเต็มเลย ไม่เห็นเลย
เขาบินลงมาแล้ว
ช่าง
ได้กระเป๋าเขียวแล้ว
เร็วทุกคนรีบเข้าวงก่อน
คนมันอยู่ตรงวงอ่ะ คนเขา อยู่ใกล้วง
ไปเร็ว ขอแวะเอาของนิดนึง จึ๊บ ชึบชึบแปะแปะได้เละ
ป๊าป๊าหนูได้การ์ดตัวละครฮีโร่ด้วย
โอเค
ไม่ใช่หรอกได้นานแล้ว
โอ๊ย ป๊าป๊าเรามีพัดลมไหมเนี่ยร้อนจัง เฮ้ยเดี๋ยวแล้วหนูจะเก็บ ของพวกนี้มาทำไมเนี่ย
อ่ะออฟฟี่ ป๊าป๊า
ยุงเยอะมาก เลย
Marking target location.
ห้องเราทำความสะอาดยังตรงนั้น
Marking target location.
โอเค
มาอะไรนะ
Marks, Colossal Mushroom.
มาร์กยากมาก
เดี๋ยวถึงมาร์คเห็ดเหรอ
ใช่
เพื่ออะไร
เดี๋ยวหมดละ อยาก
ใช่งั้นพี่ข้ามไปอีกฝั่งนะ
มันอยู่ตรงไหน
โอ้ยไปหาด้วยก็ได้
อ๋อมีรถสปอร์ต
หาไหน
รถสปีดรถสปีด
ทุกคนดูสิ ครับ
Marking target location.
ภาพของผมนี่แบบเจ้าหง
ไปเลย ไปไปไป
อุ้ย
เฮ้ยรถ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 
ฮะ
ป๊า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 
ไปยิงฉัน
เขาก็น่าจะเอารถ วางไว้เป็นเป้ายิงนั่นแหละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นคนแล้ว
อยู่ไหนวะ
คนอยู่ไหนใช่
แล้ว
แป๊บนึงกำลังขับไปชนคน
ไม่เห็นเลย
เขาวับ
ยิงพี่เลย ยิงพี่แต่ไกลเลย
ฟ้าไม่มี
หลบหลังหินไป
ตัวนั่นเลือดแล้ว
เขายิงมาจากหมู่บ้านตรงนู้นป๊าป๊า
ฟ้าไม่มีตัวเลือดด้วย
หนูมี แต่ว่าเป็นแค่เทปนะ
มองไปเห็น
ป๊าป๊ามานี่มาหาหนูก่อน มาเร็วอยู่บนรถนั่นแหละอันตราย
นี่เจอแล้ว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 ขอเห็ดกินก่อน
วิ่งวิ่งวิ่ง
เห็นเฉยใช่ไหม
อยู่ไหนกันเหรอ
เขายิงมาจากอีกฟากเลย เขายิงนั้นลูกโป่งแตกไปแล้ว
ข้ามฟ้าไปแล้วเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ป๊าป๊ารีบล่ะ เดี๋ยวหนูรอ ทำไมรู้สึกเป็นอ๋อป๊าป๊า
อืม
ป๊าป๊าใช้บอลจังเนาะ
ใช่
เชียวหงก็วาร์ปได้และสร้างกำบังได้
ใช่
หนูเป็นตัวลุยเพราะหนูราชาเทพ โอ้ยแต่ปืนสั้นหนูเนี่ยแหละปวดหัวสุด
เข้าวงแล้ว
ไปเร็วทุกคน
มันตามตูดเลยเนี่ย
ไม่มันยังไม่นับเวลา หรือเปล่า ไปเร็วทุกคนวงมันบีบแล้ว
ทำไมไป กันคนละเส้นทางไหม
พี่ออนดื่มเปล่าอะ
เราเก็บเห็ดอีกสักหน่อย
ป๊าป๊าหนูมาหาป๊าป๊าครับ
เราเก็บเห็ดอีกสักหน่อย
เลขขึ้นแล้วไปหาสาม
โชคดีนะกินน้ำอัดลมมาก่อนหน้านั้น
ดีนะเรามีอันนี้วะ
เพิ่มค่าอารมณ์ด้วย
ป้าป้ารีบไป
ช่วยด้วย
หืมนี่ผิงเป็นไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยมันอยู่ในเขต
เร็ว
ต้องหาที่วาร์ปใช่ไหม แล้วใครใช้ให้เอาที่วาร์ปใช้จนหมดเลยล่ะ ระหว่างนั้นใช้ผ้าพันแผลไปก่อนไม่ได้ไง
อย่างน้อยก็มีโบโบ
ป๊าป๊า ช้าไปแล้วป๊าป๊าวิ่งมาเร็ว ป๊าป๊าดูด้วยนะครับว่าเวลาของป๊าป๊าอยู่หรือเปล่า คนยิงกันชัย อย่าเพิ่งสน
ปลาบอลจังไม่ต้องห่วง
เข้าวงแล้ว
พี่เจอคน
ไม่ได้เข้าวงไปแค่เขตปลอดภัยเฉย
งั้นสามรีบเลย
เตรียมปืนไว้
ป๊าป๊าอยู่เลยเราอ่ะ
เอาใช่ใช่ยายา โอ้ย เออชง ยังวาร์ปได้อีกไหม
ไม่ได้ละ
ขอโทษ พี่ขอไปขอโทษเขาดีกว่า
ยิงเลยเออยิงฟ้ายิงฟ้า
อ่ะ
เจอแล้ว
มีของเอามาง้อกลับ <laughs> ฮ่าล้อเล่น ไปละเด้อใช่
ฮะ
ตัวใครตัวมัน
ทำไมอ่ะ
พี่ไปละ เกือบตาย มาเร็วชาย
อยู่ไหนกันเนี่ย
มาเร็วมาก่อน
ว่ายน้ำอยู่
ค่าอารมณ์ฉุงจะหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวนะ ใครใช้ให้ว่ายน้ำล่ะชัย นี่ก็ตามไม่หยุด ด้านหลังก็มีอีกเหรอครับป๊าป๊าหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้วป๊าป๊า
เดี๋ยวฉันจะเป็นตัวล่อให้ มาแล้ว
แตกสอง
มาแล้วตัวล่อ
เคป๊าป๊าหนูจัดการให้แล้ว ไม่ต้องกลัวนะครับ
เจอรถ
เหมือนว่าเป็นรถนั่งได้กันหลายคนด้วย ไปเร็ว
ขอดูก่อน รถจิ๊บ มันคือรถจิ๊บคือรถจิ๊บแล้ว
ถูกต้อง
ดูจากสภาพฟ้าจะขึ้นรถได้ไหม
ป๊าป๊าก็ปล่อยลงมา
อ๋อ
ไม่ป๊าป๊าเฮ้ยเดี๋ยวทำไมสองคนนี้
ยิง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 คนยิง นู่นทางนู้น
ใช้กระทะตบดีกว่า
ฆ่าแล้ว
ไปแล้วทุกคน ร่างย่อแล้วใช่ไหม
ย่อ
ใช่
ขึ้นรถ
แล้วไป
อ้าวไม่ได้เปิดแอร์
เอา
เปิด
มามาครับ
ใช่ครับ
เปิดยัง
เจ๊หงเจ๊หงครับใช่ครับ เร็วมันจะตามลงมาทันแล้วชาย ฮึบ
เอาไม่
ฮึบ โอ
เอาพี่อ้นอย่าขับลงน้ำไม่ใช่
้ย ถ้างั้นหนูขอไปก่อนนะครับ
ป้าก็ต้องอยู่ตรงนี้ รู้สึกอ้นจะลงน้ำไงไม่รู้
ป๊าป๊าหนูไปแล้วนะ ราชาเทพมีข้อดีอย่างเงี้ยแหละ เพ่นได้เอา เดี๋ยวหนูคอยเฝ้าให้ตรงเนี้ย
สปีดโบ๊ท
หนูอยู่ในเขตปกติ
ป้าก็อยู่ในเขตแล้ว
เธอก็อยู่นี่
ข้ามฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวหนูดูให้มีคนตามมาไหม ฟังหนูก่อนก็ได้
พาไปฝั่งนู้นดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยใครว่ายน้ำวะ
ก็ใช่ไง
ไม่ได้ว่ายน้ำขี่สปีดโบ๊ทอยู่
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูจัดการให้
ป๊าป๊าได้ซับระหว่างทางด้วยเหรอ
ใช่ฟ้าแซบกับเขาระหว่างทางเรียบร้อยแล้ว
ป๊าป๊าเข้าวง
ใครไม่ฉลาดว่ายน้ำมาตอนอยู่กับคนนะ
Mark. Teleport cannon.
มีคนบินมาป๊าป๊ามีคนบินมาทางเรา
หนู mark ไว้ให้แล้วนะ
ไปเร็วทุกคน ตรงนี้มันอยู่ไม่ได้อีกแล้ว
ดูสองบินอยู่นะ
ใช่ หนูบินได้ บินได้หลายรอบด้วย
ป๊าป๊าทำไมไม่ใช้อันนั้นของหนูอ่ะ
ใช่อะไร
แคปซูลวาร์ปมั้ง
Marking target location.
ที่น้องบอก ไม่ก็น่าจะเป็นเรือครับ
ดูฟ้าก็บินเหมือนกัน
ตรงที่หนูอยู่มีคนปาร์ตี้กันด้วย ป๊าป๊าการ์ดตัวละครคุณซือ
ฟ้าไม่เอา
ไม่เอา
ใครเอาการ์ดราชาเทพบ้าง
ไม่เอา
โอเค
จะได้วาร์ปหาเพื่อนได้เวลาเชเกิดอุบัติเหตุ
พี่เจอคนชาย แตกเรียบร้อย ไปเร็วทุกคน มันนับถอยหลังแล้ว มันจะถึงเราแล้ว มันกำลังจะเคลื่อนแล้วทุกคน ว่าแต่ทำไมทุกคนทิ้งหนูไว้ท้ายเนี่ย
เอาก็ไม่ยอมบินเองอ่ะ
ก็มันไม่ปลอดภัยนี่บิน บืนไว้ก่อน ไปเร็วไปเขตระเบิด
เอาเห็ดก่อน
เก็บของก่อนเก็บของก่อน
ทุกคน ไปที่มาร์กไว้ป๊าป๊าเร็ววิ่งมา โอ้ยมันยิ่งมีคนเยอะอยู่ป๊าป๊า
โอ้ใครเหาะอยู่นั่นนะ
ฮะ ไหนอะ ไม่เห็น มันอยู่ด้านใต้ เห็นละเห็นละ พอเห็นปุ๊บค้างปั๊บเลยนะ
เฮ้ยมีคนมาจากข้างบนด้วย
เรียบร้อยโดนยิงล้ม จงจัดการให้หน่อย
ปลาเป็นลูกบอลกิ้งคุณลุนคุณลุนอยู่ในบ้านเลย
<laughs> ไปเร็ว ไปจุดนัดพบที่ป๊าป๊าอยู่ โหสนุกมากเลยทุกคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตามไม่ทัน
โอเค
ใคร mark เหลืองไว้นะ
อ๋อหนูเอง
ไม่รู้ เอา mark ออกด้วยล่ะ
เอามาออกยังไงอะ
กดเข้าไปที่แผนที่ด้าน ขวาล่างจะมีคำว่ายกเลิก mark มีการนักรบเงาใครเอาบ้างทำไมมีการ์ดเยอะจังเนี่ย ว่าแต่ป๊าป๊าสงสัยไหม รอบนี้พวกปืนไฟฟ้าอย่างเงี้ยแทบไม่เจอเลยนะ
อาจจะไม่อยู่ในโซนของเรานะ
ไม่น่านะเพราะว่าเราก็มาโซนนี้
ใช่ มั้ง
แล้วก็เจอแต่การ์ดกุนซือเนี่ยเป็นอะไรมากไหม
ฉันเจอการ์ดดี
Mark, Shadow Warrior Legend card.
ทุกคนอยู่ไหน
นักรบเงาฉันเจอการ์ดนักรบเงา
ก็ไอ้นั่นแหละที่พี่บอก หยุดตรงนั้นเลยใช่ป้าป้าด้วย
นะ
นี่ตรงนี้จุดที่หนูอยู่เดินมา
ไปทำอะไร
เห็นข้างหลังไหมอ่ะ
เห็นเราอยู่ในเขตอยู่รีบวิ่งไปตรงกลางก่อนเร็วทุกคน
เฮ้ยเขตมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวหนูทะลุกำแพงบ้านได้
พี่พิงเขต
บินมาสิ เจ้าหงอย่าบอกนะว่าชงจะ
มาแล้วบิน
แต่เหมือนว่ามันวับไม่ได้ไหมถ้าพี่บินอยู่ ได้ ตกพื้นเลย ป๊าป๊าสู้ๆครับ
กำลังพยายามบินครับ
บินข้ามภูมิภาค ป๊าป๊าจะเข้าวงแล้วนั่นน่ะ ป๊าป๊าเข้าวงมาแล้ว เดี๋ยวหนูจะเจียวหงอยู่ตรงนี้พี่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมกระสุนไปอยู่ที่จุดกระสุน มาเจอกันหยุดก่อน รอป๊าป๊า
ใครยิงใครยิง โซนกันอยู่เหรอ
ใช่สนุกมากยังหนูจะตายแล้ว
ตายยัง
ใช่คุ้มกันพี่ให้หน่อย พี่จะรักษา เลือดพี่น้อยมาก พี่ฆ่าไป6 คนป๊าป๊าล่ะ
คุณปาได้ฆ่าได้2เอง
จงอะ
แต่ค่า
บ้านซ้ายไปเข้าบ้านซ้ายก่อนนะ
จุดจุดจุด
ป๊าป๊าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทำไม
รวมกลุ่มก่อนถ้าป๊าป๊าไปตายเราวิ่งไปช่วยเราก็ตายกันหมด โอเคพร้อม หนูเป็นหน่วยลุยป๊าป๊าอย่าลืมป๊าป๊าเป็นหน่วยหนี
ฉันก็เป็นหน่วยนี้
เอาให้เดี๋ยว
เลือดไม่ลดเลย
โหทั้งสองคนเลือดแทบไม่ลดแต่ค่าอารมณ์ของทุกคนลดเยอะกว่าหนูอีกนะ
ใช่ของฉันน้อยสุดละ
กินกัน ได้ครับหมามา
ทอดไส้กรอกไว้
โอ้ดีจังหมามา
แต่หนิงทำแป๊ะซะ
ไปไหมบ้านซ้ายนี่
ฮะ โอเคครับ
ม้านอนหลับสนิทเลยเหรอ
ใช่
พอรู้อย่างว่าเป็นยานอนหลับที่ดียิ่งในการ
เฮ้ยกล่องพยาบาลหนูขอนะครับ
กล่องอะไรนะ
กล่องพยาบาลหนูเอาไปแล้ว
เอาไปยัง
เอาไปแล้วโอ้เกือบตาย
ใช้มี
ตรงนี้มีคนตายด้วย
สนุกไหมเล่นเกม
มีกล่องพยาบาลด้วยสนุกมากเลยครับหมามาเราอัดเกมคลิป
ใช้มีแพ็ก
ลง
เกจเฮ้ยพี่พิงฉันเจอการ์ดต่อสู้
ไหน
Mark.
มี
ระยะ
Lord of War
กล่องด้วย
ประชิด
Legend card.
กล่องดอก airdrop
อย่าพึ่งป๊าป๊าอย่าพึ่ง
ไม่มีใครเอาหรอกนะแถวนี้นะ
สภาพบุคคลพิจารณาขณะยื่นฟ้อง
ได้แล้ว เอา AUG ด้วย
เฮ้ยหนูขอ
หนูขอกระเป๋านะ
เอา AUG เหรอ
ใช่ใช่
ปาทิ้งให้
แป๊บหนูจะเก็บ ไหน โอเคเอา AUG แต่หนูไม่มีกระสุนอ๋อมีละ มีคนมาป๊าป๊าเหมือนว่า AirDrop เริ่มแสดงตัวแล้ว อะไรวะ ป๊าป๊า help me
เดี๋ยวมัน
ด้านขวาก็มี ป๊าป๊า ฆ่าเขาก่อน
เฮ้ยป้าจะโดนฆ่าสิ
จูหง
Is down. Is eliminated. Is eliminated. Is eliminated.
พี่กำลังจะบอกให้ก้มอยู่เลยโอเคครับทุกคน สำหรับคลิปในวันนี้ชอบไหมครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับสวัสดีนะครับทุกคน
เฮ้ยผู้หญิง โอ้โหเนี่ย